การของปุ่มสตาร์ทเริ่มเสียนะครับ นี่รถติดเครื่องอยู่นะครับ
ครับลุงตี๋
กดแล้วไม่ดับ
ฮะกดแล้วไม่ครับ
เป็นบ่อยไหม
ไม่เป็นเลยไม่เคยกดง่ายเลยปกติ
เนี่ยเจอที่ผมเลยเนี่ย กดแล้วไม่ดับ
เกิดจากอะไรเอ่ย
หน้าสัมผัสสกปรกครับ
อืม
ต้องกด
อืม
ย้ำๆหลายๆทีไหม
ต้องกดให้แรงๆใช่ไหม
หน้าสัมผัสสกปรก สตาร์ทใหม่นะ
ครับ
สตาร์ทได้อยู่นะ กดดับนะ ได้แล้วเมื่อกี้กดตั้งหลายทีได้มั่งไม่ได้มั่งนี่ครับอาการเริ่ม
อ๋อ
สวิตช์สกปรก
สกปรกใช่ไหม
นะครับ
อันนี้ต้องแก้ยังไงผม
เดี๋ยวแก้ถอดมาล้างได้ครับ เนี่ยกดไม่ดับ
ครับ
กดไม่ดับ หาจังหวะกด <laughs> ดับแล้ว
ดีนะมาเป็นอยู่นี่พอดี
อยู่กับเจ้าของรถไม่เป็นมา โดนที่ช่างพอดีฮะ
<laughs>
โอเคเราถอดล้างให้ครับ
ครับผม